มาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมานะคะที่เทศบาลนครขอนแก่นในช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ ที่ห้องประชุมพระธาตุขามแก่นได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายณัฐพลวิเชียรเพริศรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุม ก่อนการประชุมประธานได้แนะนำหัวหน้าส่วนการงานที่เข้ารับหน้าที่ใหม่ในจังหวัดขอนแก่น การมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรการประกวดตลาดดีมีมาตรฐานประจำปี 2551 ซึ่งนายจุลนพทองโสภิตรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้เข้ารับโล่รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเกียรติบัตรและเงินรางวัล 250,000 บาทในการประกวดตลาดดีมีมาตรฐานประจำปี 2551 จังหวัดขอนแก่น ในระดับตลาดขนาดใหญ่ที่มีแผงจำหน่ายสินค้าตั้งแต่100แผงขึ้นไปโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาปรับปรุงตลาดสดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามเกณฑ์มาตรฐาน 4 ด้านประกอบด้วยด้านสุขลักษณะทั่วไปด้านการจัดการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมด้านความปลอดภัยอาหารและการคุ้มครองผู้บริโภคและด้านการมีส่วนร่วมของผู้ค้าและผู้ซื้อเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและการพัฒนาของตลาดต่อไป คณะผู้บริหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่นลงพื้นที่มอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสตามชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นที่ลงทะเบียนตามโครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันและร้านข้าวแกงชุมชนที่เข้าร่วมโครงการอิ่มท้องอุ่นใจใกล้บ้านกับร้านข้าวแกงชุมชนเพื่อเป็นการให้กำลังใจและอวยพรปีใหม่ 2552 เป็นการเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตในปีใหม่ของประชาชนสำหรับกระเช้าของขวัญที่นำไปมอบให้ประกอบไปด้วยผลไม้ ขนม นม และเวชภัณฑ์การรักษาพยาบาล พร้อมกันนั้นคณะยังได้เข้าขอพรจากผู้สูงอายุตามชุมชนต่างๆ รวมถึงการเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์โอท็อปภายในชุมชนอีกด้วย